ครับผมสวัสดีครับผมสิงห์บ้านสวนนะครับต้องขอสวัสดีนะครับขอสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านเลย ที่รับชมหรือฟังคลิปของสิงห์บ้านสวนนะครับ ลำดับต่อไปนะฮะคงเป็นพระ หลวงพ่อทบนะหลวงพ่อทบวัดโบสถ์โพธิ์ทองนะครับ วัดโบสถ์โพธิ์ทอง สามกลิ่ง <laughs> สามกลิ่งมีอะไรบ้างว่าของวัดโบสถ์นะครับหนึ่ง เพชรกับ สองไตรมาสสาม กลิ่งวิชิต ชมกันได้เลยนะครับชมกันได้เลยสามกลิ่งมหาภัยหลวงพ่อทบ นี่สามกลิ่งมหาภัย <laughs> มหาภัยหลวงพ่อทบ หมายความว่าหายากนะครับหายาก หายากมากซึ่งเป็นกลิ่งของวัดโบสถ์ โพธิ์ทอง สร้างที่วัดโบสถ์โพธิ์ทองนะครับสร้างที่วัดโบสถ์โพธิ์ทอง ตำบลนายม <laughs> ตำบลนายมนะ อำเภอเมือง ตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับสร้างในงานนะครับในงานกฐิน กฐินของดารานะก็คือคุณวินยูจันเจ้า จัดสร้างสามกริ่ง <laughs> ฉายาสามกริ่งมหาภัย สามกิ่งมหาภัยหลวงพ่อทบวัดชนแดน <laughs> อ้าวลำดับแรกดูเพชรกับก่อน ดูเพชรกับก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรเนื้อเป็นเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะ ทั้งหมดเป็นเนื้อนวะทั้งหมดนะครับอ้าวลำดับแรกเพชรกับดูอะไร เพชรกับอ่าเพชรกับหมายความว่าร้ายกับกลายเป็นดี <laughs> นี่ ร้ายกับกลายเป็นดีนะหดน้อยหดน้อยมาดูเพชรกับกัน ปกตินะครับปกติมือนะฮะมือซ้ายจะวาง ที่ เข่าขวา <laughs> อันนี้มือซ้ายไปวางที่เข่าซ้ายนะครับก็เลยกลายเป็นว่ากริ่งเพชรกับ นี่ ลำดับแรก นิยามของสิงห์บ้านสวนนะครับลำดับแรกต้องคมชัดลึก ก่อนลำดับแรกเลยนะครับต้องคมนะครับพระไม่ได้ถอดพิมพ์ต้องคมคมยังไงอ้าวมาดูกัน คมยังไงมาดูกันอ้าวดูที่ริมฝีปาก ดูริมฝีปากดูเม็ดตา <laughs> ดูเม็ดผสม ก็จะคมนะครับคมชัดแล้วก็ลึก ไม่เบลอนะไม่เบลอไม่ตื้นดูนิ้วนะครับดูนิ้ว ดูนิ้วมือนะครับคมนะคมชัดลึกนี่ดูนิ้วมือก่อน อ่าดูนิ้วโป้งนิ้วเป็นนิ้วนะครับนิ้วเป็นนิ้ว นี่คมชัดลึก ผิวของโลหะมันวาว นี่นะผิวของโลหะมันวาวนะครับมันวาว โลหะ มีความเก่า โลหะมีความเก่านี่ เพชรกับด้านหลังเขียนคำว่าเพชรกับ <laughs> เพชรกับ พ่อทบ <laughs> เพชรกับพ่อทบอ้าดูก้น ดูก้นมีกริ่งนะครับเขียนคำว่าทบ องค์ที่สามสิบสี่ <laughs> ระบุองค์ด้วยนะครับสร้างทั้งหมดห้าร้อยองค์ อ่าห้าร้อยองค์อันนี้องค์ที่สามสิบสี่นะฮะ เขียนคำว่าทบ แล้วก็หมายเลขสามสิบสี่ มีกริ่งนะครับมีกริ่ง อ่านี่คือกริ่งเพชรกับหลวงพ่อทบ อ้าวลำดับต่อไป ลำดับต่อไปดูกริ่งไตรมาส <laughs> กริ่งไตรมาส อ่าหมุดทองฮะหรือว่าหน้าทองนะครับหน้าทองนี่ ไตรมาสนี่ความคมความชัดความลึกต้องมีนะครับดูเม็ดตานะอาขยายดูเม็ดตา ถ้าของเก๊ก็จะไม่ก็จะ ไม่คม ดูเม็ดตาดูปาก ดูเม็ดผสกนี่ เขามีความคมสวยงามนะครับสวยงาม นี่ ดูเม็ดบัวฮะมีเม็ดบัวดูผิวโลหะ ผิวโลหะมันวาวไม่ด้าน ไม่ด้านนะถ้าผิวด้านด้าน ไม่คมไม่คมความคมหมายความว่าอ่าดูมือนะดูมือเขาคมดูนิ้วนะ ดูนิ้วนะครับดูนิ้วมือฮะนี่คือกิ่ง ไตรมาส <laughs> กริ่งไตรมาสกับเพชรกับต่างกันตรงไหนอ้าวมาดูของ ดูที่มือขวานะครับมือขวาของไตรมาสปกติมือขวาจะวางบนทาหัวเข่าขวา อ้าวอันนี้มือซ้ายมาวางหัวเข่าซ้าย ก็เลยเรียกคำว่ากริ่งเพชรกับ <laughs> นี่ต่างกันตรงนี้นะเพชรกับกับไตรมาสนะครับนี่ อ่ะเพชรกับวางไว้ก่อนเอาไตรมาสมาดูกันไตรมาสมาดูกันเลย อ่าดูความคมนะครับดูความคมของเม็ดบัวอ่าดูก้นดูก้น นี่เขียนคำว่าทบ <laughs> ทบ องค์ที่สิบแปด <laughs> นี่องค์ที่สิบแปดนะต้องระบุองค์ทุก ทุกต้องระบุลำดับเลขที่ทุกองค์นะทุกองค์บางองค์ก็อาจจะไม่ระบุก็มี อ่าบางองค์ไม่ระบุก็มีนะครับเป็นพระอาจจะไม่สวยไม่สวยก็เลยไม่ได้ระบุ หมายเลขไป ตอกซิวคำว่าทบแล้วก็หมายเลขที่สิบแปดนี่ดูนะครับ พระกริ่งไตรมาส พระแท้ดูง่ายนะครับเพื่อนสมาชิกดูง่ายดูง่ายดูความคมความชัดความลึกผิวของโลหะ มันวาว ผิวโลหะมันวาว พระแท้เขาจะมีเสน่ห์เนี่ย ผิวเป็นคลื่นนะครับเป็นคลื่นก็เรียกว่าเกล็ดกระดี่ ผิวเป็นคลื่นเป็นเกล็ดกระดี่ นี่ อ้าวลำดับต่อไปกริ่งวิชิต นี่นี่กริ่งวิชิตนะครับเนื้อนวะเหมือนกันฮะนี่นวะเหมือนกันนะครับดูความคมนะความคมของริ้วจีวรความคมของเม็ดตานี่ ดูใบหูนะครับใบหูเขาคมอ่าคมเนื้อผิวโลหะมันวาว นี่ ดูเม็ด บัว <laughs> ดูบัวนะครับคมดูเส้นเขาคมนะครับพระแท้คม ถ้าพระถอดพิมพ์ก็จะไม่คม มีบล็อกหน้าบล็อกหลังนี่กริ่งวิชิต สามกริ่ง อันตรายเกเยอะ <laughs> สามกิ่งอันตรายนะครับเกเยอะเกเยอะพระแท้หาดูยากเพราะ จำนวนสร้างมีจำกัด นี่ดูความคมนะครับความคมของริ้วจีวร นี่พระต้องคมต้องชัดต้องลึกนะครับแต่ชี้ตำหนิคงไม่ได้นะเป็นพระหล่อโบราณนะครับ มี บล็อกหน้าบล็อกหลังประกบแล้วแต่งหุ่นเทียน <laughs> มาแต่งหุ่นเทียนอีกนะดูเม็ดพระศก นี่ ความคมความชัดความลึกผิวของ โลหะมันวาว เขียนคำว่า วิชิต วิชิตนะ วัชราจารย์ <laughs> นี่ชิตวัชราจารย์ ดูนะครับความคมความชัดความลึกมาดูก้น ก้นต่อคำว่าทบหมายเลขสิบเจ็ด <laughs> นี่นะ ต้อง ต้องระบุหมายเลขทุกองค์นะครับทุกองค์บางองค์ก็อาจจะไม่ระบุ ที่ก้นไม่สวยอ่าก้นรอไม่เต็มมั่งอะไรมั่งก็เลยไม่ได้ตอก ไม่ได้ตอกคำว่าทบหรือไม่ได้ระบุตัวเลขทั้งหมด สร้างห้าร้อยองค์ อ่าห้าร้อยองค์ทั้งหมดเลยนะครับเพชรกับห้าร้อยไตรมาสห้าร้อยวิชิตห้าร้อยองค์ นะกิ่งอันตรายสำหรับหลวงพ่อทบนะอันตรายไหมสำหรับก็คืออันตรายสำหรับนักสะสมนะครับถ้าดูไม่ดีของเก๊เยอะของเก๊เยอะ แต่ต้องมีความชำนาญนะครับมีความชำนาญเคยเห็นของแท้ มีความชำนาญในการดูพระโลหะ ของเก๊เยอะนะครับของเก๊เยอะหลวงพ่อทบ วัด โบสถ์โพธิ์ทอง <laughs> นี่วัดโบสถ์โพธิ์ทอง อ่ะเอาสามกิ่งมาดูกัน สามกิ่งมาดูพร้อมๆกันเลย เพื่อนสมาชิกจะได้เข้าใจนะครับดูของแท้บ่อยๆจะได้เข้าใจว่า แท้เป็นอย่างไรเก๊เป็นอย่างไรนี่ หลวงพ่อทบเป็นพระยอดนิยมนะครับของเก๊ก็เลยเยอะ นี่ สามกริ่งนะครับสามกริ่งกริ่ง เพชรกับ ไตรมาศ วิชิต <laughs> นี่วิชิตนะ อ้าวมาเรียงกันให้ดีๆ ขออนุญาตเรียงพระหน่อยนะครับขออนุญาตเรียงเพื่อนสมาชิกจะได้ดูกัน ชัดๆดูกันชัดๆดูกันเอาหดน้อยหดน้อย อ่านี่ เพชรกับ องค์แรกเพชรกับนะครับนี่เพชรกับองค์นี้นะลายกับกลายเป็นดีนี่ กิ่งไตรมาส <laughs> กริ่งวิชิต วัดโบสถ์โพธ์ทอง ตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ <laughs> นี่นี่ นี่นะครับนะ ก้นระบุหมายเลขทุกองค์นะครับก้นระบุหมายเลขทุกองค์ ตอกคำว่าทบ นี่ ดูผิวโลหะนะครับดูผิวโลหะดูความคมความชัดความลึก ดูความเป็นธรรมชาติ ถ้าแบบนี้นะครับสิงห์บ้านสวนการันตีแท้ชัวร์ <laughs> แท้ชัวร์เลยนะ ครับคลิปนี้ก็พอสมควรนะครับขอสมควรต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านเลยที่รับชม หรือรับฟังคลิปของสิงห์บ้านสวนขอบคุณครับผมสวัสดีครับ